สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพังวิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ดจันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้วัน170แล้วนะครับไอผมก็ลืมไปนะตั้งแต่เมื่อวานนะว่าจะวิเคราะห์ มวยที่จะต่อยวันศุกร์แต่คิดว่ามันจะเป็นonelumpineeก่อนนะผมคิดว่าONE170เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งนะอันนี้ให้ตายเลยจริงๆนะครับไม่ทราบจริงๆว่ามันจะถึงวันศุกร์นี้ก็เลย เมื่อวานก็เลยไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรากลับเข้ามาสู่วัน นะอันนี้เป็นโปสเตอร์เก่านะครับเดี๋ยวเรามาดู คู่มวยในรายการนะคู่แรกก็จะเป็นคู่เอกก็จะเป็นตะวันฉายพบกับซุปเปอร์บอลเป็นคู่ ชิงแชมป์โลกนะ muaythai เฟเธอร์เวทนะครับแล้วก็คู่ ชิงแชมป์โลก MMA แบนตัมเวทอีกคู่เป็นคู่รองนะฟาบิซิโด อาดาเดนะครับพบกับ ควอนวอนฮิลนะแล้วก็คู่ที่3นี่จะเป็น คู่ชิงแชมป์เฉพาะกาลนะ muaythai แบนตัมเวทนะครับนิโคคาเรโรกับนาบิลอันนานนะครับแล้วก็คู่ประกอบรายการเนี่ยอีก9คู่ นะต้องบอกว่าเป็นมวย คือน่าดูทุกคู่อะนะครับจะมี MMA มาอยู่ประมาณ2 MMA กับปั้มจับล็อกอะอย่างละคู่นะครับ แล้วก็คิกบ็อกซิ่งคู่หนึ่ง นะเอา MMA 2 คู่มีชิงแชมป์อีกคู่หนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็น muaythai นะเอาวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันในคู่ของ สินสมุทรนะคู่ที่7 muaythai รุ่นไลท์เวทเป็นรุ่นใหญ่ นะครับ สินสมุทรกลิ่นมีนะจะพบกับนาวเซตทูจิโร่นะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลนักมวยเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ดูทางด้านนาวเซตทูจิโร่กันก่อน นาวเซตทูจิโร่เนี่ย35 ปี168 เซนชาวสเปน ซ้อมอยู่ไฟขับมวยลุย นะแล้วก็ ซูซี่ทีมนะครับก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะ มาชกในรายการวันเนี่ย2ไฟต์นะครับก็แพ้รุ่งราวี นะไฟต์แรก174 ปอนด์นะครับ แล้วก็มาชนะเลียมโนแลนนะ170 ปอนด์นะคู่นี้ไฟต์นี้เนี่ยต้องบอกว่า <coughs> พลิกนรกเลยนะครับเลียมโนแลนเนี่ย เป็นต่ออยู่นะจริงๆเขามาเป็นต่อวันนั้นโดนศอกไป ดั้งหักนะครับเลือดกระฉูดเลย นะก็เลยแพ้คะแนนไปนะวันนั้นหักปากกาเซียนนะสำหรับทูจิโร่ นะทูจิโร่เนี่ยเป็นมวย เป็นมวยสไตล์แบบ นักชกต่างชาติอะแข้งไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหมัดนะแต่เขามีศอกนะมีหมัดมีศอกหมัดเนี่ยออกได้รุนแรงนะครับรวดเร็วแล้วก็คมนะครับแล้วแกขยันออกอาวุธด้วยนะขยันต่อยด้วยแล้วไม่ได้ต่อยสเปะสปะด้วยนะครับอาวุธเนี่ยถือว่า รุนแรงเลยทีเดียวก็ตามน้ำหนักตัวนะครับส่วนเรื่อง อย่างอื่นเนี่ยวงในหรือแข้งเนี่ย ไม่มีปัญหา นะไม่มีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านสินสมุทรกันบ้าง คู่ชกของเขาสินสมุทรกลิ่นมี อายุ29ปี182เซนนะ ซ้อมอยู่วีนัมเทรนนิ่งแคมป์ไทยแลนด์ นะครับ สถิติก็ไฟแรกเนี่ยเข้ามาชกในรายการ ONE ก็แพ้น็อกยกที่4ให้กับลีเกียนเออร์เซลนะไฟนี้เข้าใจได้นะครับน่าจะมาเป็นตัวประกอบสำหรับลีเกียนเออร์เซลเนี่ยเขาเป็น number one อยู่แล้วในรายการ นะ ไฟต่อมาก็ชนะน็อกยกที่2วิกเตอร์เท็กเซล่านะครับแล้วก็มาชนะมูซิน ซาฟี่นะไฟล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนให้กับยูเซฟ อัฟซูอิกนะครับ ทางด้านสินสมุทรเนี่ยก็ ชก muaythai 5 ยกมาก่อนนะครับ ก็ถือว่า ฝีมือใช้ได้ นะ พอปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาชกอยู่กับฝรั่งนะจากชกกับต่างชาติในพวกไทยไฟท์บ้างอะไรบ้างทั่วไป นะครับ ฟอร์มการชกก็ ถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่าใช้ได้ก็ชนะ2แพ้2ไอ้วันที่แพ้ก็แพ้ ลีเกียนเออร์เซลมันเป็นมือหนึ่งอยู่แล้วตัวนั้นนะครับ ส่วน อาวุธมีทุกอย่างทุกลูกนะครับอาวุธครบเครื่องนะเป็นมวยเดินได้ถอยเป็นวงนอกวงในมีนะครับ อย่างเดียวที่ผมติดนิดนึงคือเรื่องธาตุทรหดนะกับน้ำอดน้ำทนนะครับดูจะ เวลาโดนหนักๆแรงๆชอบมีปัญหานะครับแล้วก็ท้ายๆเนี่ยดูหมดทุกรอบเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดนึงนะ มาดูมันอยู่ทางหน้า ทรูจิลโลพอดีทรูจิลโลเข้ามาชกในรายการ ONE ชนะ1แพ้1นะครับสถิติรวมก็ชนะ49แพ้10เสมอ1ชกมาประมาณ60ครั้งนะครับส่วนสูง181เซน สถิติการออกอาวุธก็2ไฟที่เห็นนะไม่ถือว่า เห็นอะไรเยอะแยะหรอกนะสถิติก็ออกเป้าบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นสไตล์มวยต่างชาติอยู่แล้ว นะการป้องกันตัวก็ยังไม่ค่อยดีหรอกนะยืนมวยความเป็นมวยก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะเก็บกันอาวุธก็ยังไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าเขาอาวุธเขาหนักแรงเขาพร้อมบวกพร้อมแลกอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านสินสมุทร นะสินสมุทร สินสมุทรกลิ่นมีนะครับชกมา4ชนะ4แพ้4ไอสถิติ หน้าเมื่อกี้มันมีไม่ครบ นะน่าจะเป็นอย่างนั้นชนะ4แพ้4ถือว่า ไม่น่าเกลียดหรอกสถิติก็ ทรงๆสถิติก็สถิติรวมนะชนะ82แพ้20เสมอ3ก็รวมๆแล้วชกมาประมาณสัก100กับอีก5ไฟต์นะส่วนสูง182เซน นะครับ สถิติการออกอาวุธนะก็ คือทางสินสมุทรเนี่ยเขาเป็นมวยที่ชกกับต่างชาติมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับหยุดจาก muaythai 5ยกไปพอสมควรเลยนะไปชกกับต่างชาติอย่างเดียวยิ่งปล่อยเวทใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยฉะนั้นอาวุธเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์แบบว่า กึ่งคิกบ็อกซิ่งละ นะครับแต่ว่าเขามีรูปมวยของ muaythai อยู่ด้วยนะไอ้ที่มันเป็นกึ่งคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเพราะว่า พอชกในต่างชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยเน้นในไง นะมันก็จะเป็นการเดินเข้าทำถอย นะครับ ถอยรอดักโต้ประมาณนี้ นะครับส่วนอาวุธก็โอเค นะมีความหนักแรงอยู่ในตัวเพราะว่าน้ำหนักเขาเยอะนะครับการป้องกันตัวก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัวผมมองเขาหน้าลอยนะ หน้าเนี่ยเปิดพอสมควรเลยแหละอาจจะยก1ยก2ส่วนใหญ่จะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าหมดแรงง่ายนะสำหรับทางด้านสินสมุทร มาดูข้อมูลเปรียบเทียบนิดนึง ไม่มาล่ะทรูจิโล มาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะครับส่วนสูงเนี่ยต่างกันแค่เซนเดียวนะไม่มีผลหรอกนะครับ สถิติก็ ทางด้านสินสมุทรเนี่ยก็จะชินเวทีมากกว่า นะครับ มาดูสถิติการออกอาวุธเลยคือทางด้านทรูจิโร่เนี่ยมันยังมาชกน้อยครั้งนะครับสถิติมันก็เลยบ่งบอกอะไรไม่ได้มากนะแต่รู้แต่ว่าเขาเป็นมวยหมัดที่เน้นเป้าบนแหละแน่นอนเลยนะครับอาจจะมีล้วงลำตัวบ้างเล็กน้อยนะส่วนการป้องกันตัวก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วน จุดสาครสินสมุทรเนี่ย ถ้าดูจากสถิติรวมๆมันดีกว่าทุกอย่างอยู่แล้วแหละนะแต่วันนี้เป็นนวมเล็กเปิดนิ้วนะครับทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะเอารูปมวยวันนั้นรูปมวยที่จะเป็นนะผมมองว่าทางด้านไอ้เจ้าทรูจิโร่เนี่ยเป็นมวยเดินอยู่แล้วนะเป็นมวยแต่ไม่ได้เดินแบบ ไม่ได้เดินลุยทุยนะก็ มีรูปมีทรงสไตล์ของเขา นะครับก็มีถอยบ้างบุกบ้างแต่เวลาบุกมาเป็นชุด นะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยมาแบบหนักๆแรงๆทั้งนั้นเลยนะส่วนทางด้านสินสมุทรเนี่ยสินสมุทรก็ตั้งรับจับทางได้อยู่แล้วนะเป็นมวย เดินได้ถอยเป็นน่ะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดีกว่านะสำหรับมวยใหญ่ๆนะครับ ก็ ดูแล้วเนี่ยยก1ยก2เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะสำหรับสินสมุทรถ้าไม่ไปพลาดโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าสินสมุทรเนี่ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ นักมวย ไทยคนอื่น ที่มีสัญญาแล้วเนี่ย นะ ผมมองว่า สินสมุทรเนี่ย จะ drop กว่าคนอื่น นะอาจจะเนื่องด้วยว่า เขาทำหลายอย่างนะ อาจจะเป็น ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรด้วยนะครับหลายๆอย่าง นะสำหรับสินสมุทรก็ มันก็เลยอาจจะ เวลาซ้อมน้อยหรือเปล่า ไม่รู้นะเพราะว่า เห็นมาแต่ละรอบมันหมดทุกรอบอ่ะ ปลายยก2เนี่ยเริ่มแล้วหัวเริ่มฟูแล้วสังเกตได้เลย ปลายยก2เนี่ยหัวแม่งเริ่มฟูแล้วเริ่มแบบอ้าปากแล้ว ยก3ขึ้นมาแป๊บเดียวพอน้ำเริ่มแห้งเรียบร้อยทุกรอบ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ส่วนตัวเขาเนี่ยสัญญาใกล้หมดแล้วด้วยนะ สำหรับทางด้านสินสมุทรนะครับส่วนทางด้านในทรูจิโร่เนี่ยผมมองว่าโอ้โห มันกำลังได้ใจอ่ะมวยมันกำลังได้ใจไฟที่แล้วเนี่ยเป็นรองนะ ต่อย ไอ ชื่ออะไรว่าเลียมโนแลนมั้งสับศอกซะดั้งหักเลย นะครับพอสับศอกได้คราวนี้โอ้โหท่ายากมาเต็มนะสำหรับวันนั้น นะวันนี้ผมมองว่า ยกแรกมาเนี่ย สินสมุทรน่าจะชนะ ถ้าไม่ไปพลาดโดนหมัดหล่นนะ แต่ยก2เนี่ยถ้ายืนระยะไม่ดีเนี่ยเพราะว่ายก2มาพอเขารู้ว่าคะแนนเขาตามเขาเดินบี้อยู่แล้ว และมวยตัวนี้มันเป็นมวยหมัด นะเบี่ยงมาเนี่ยเข้าคางไปสักดอกนึงเนี่ย ร่วงเชื่อผมเลยนะครับดังนั้นต้องดูการยืนระยะของสินสมุทรด้วยนะว่า จะดีแค่ไหนนะครับ คือ เราก็ต้องว่ากันตามตรงนะอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งส่วนตัวผมมองเนี่ยที่สินสมุทรเนี่ย ยังมีรายการชกอยู่เนี่ย เพราะว่าเขายังไม่มี muaythai ที่ เป็นมวยรุ่นใหญ่อะนะขึ้นมาทาบรัศมีเขาอยู่นะครับก็คือถ้าเป็นมวยรุ่นใหญ่ๆก็คือเป็นมวยที่มันโรยไปแล้ว นะมวยที่เป็นมวยสดๆ ที่เป็นเวทเนี้ยยังไม่มีไง นะสินสมุทรเขาก็เลยยังได้รับโอกาสอยู่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็เป็น muaythai พื้นเดิมนึกออกไหม ฉะนั้นวันนี้ ผมมองอ่ะ เหมือนบอสอยากให้ ทรูจิโร่ มัน ขึ้นไป อยู่ในขั้นที่สูงกว่านี้ โดยการให้ปีนบันได สินสมุทรขึ้นไป นะเพราะว่า ผมดูไม่น่ารอดเพราะจากไฟที่แล้วเนี่ยเลียมโนแลนมันชกดีนะไอตัวเนี้ย ส่วนตัวผมดูว่าชกดีกว่าสินสมุทรด้วยนะครับทั้งลูกน้ำอดน้ำทนทั้งความรุนแรงความเป็นมวยมันมีด้วย นะแต่ไฟที่แล้วเขาแพ้ นะครับไฟเนี้ย ไม่รู้ว่าสินสมุทรจะทนได้สักแค่ไหนนะแล้วก็ท่าทรหดมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับหรือว่าต่อยให้มันหมดสัญญาไปนะก็ลองดูกันแล้วกันนะสำหรับวันนี้ยังไง ผมชอบมวยที่ฟอร์มกำลังสด นะมวยที่แบบว่าขวัญกำลังใจกำลังดีอ่ะ นะก็อย่างทรูจิโร่นะวันนี้ออกชอบไปทางทรูจิโร่นะครับมองว่าขวัญกำลังใจดี นะแล้วก็ทางด้าน สินสมุทรว่าออกลูกท้อๆเห็นมา อัดคลิปลงใน โซเชียลอ่ะนะแบบออกลูกท้อๆแล้วว่าแบบผลงานไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็สัญญาใกล้หมดแล้วด้วยก็เลย ดูแล้วความมั่นใจคงจะไม่มีไม่มากสู้กับทรูจิโร่หรอกนะครับฉะนั้นวันนี้ให้ลูกความมั่นใจนะให้ลูกหัวจิตหัวใจแล้วก็ความ ธาตุทรหดแล้วกันนะความเป็นมวยอาจจะสู้ไม่ได้แต่หัวจิตหัวใจและธาตุทรหดเนี่ย 100% นะครับแล้วมวยนวมเล็กเปิดนิ้วมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะฉะนั้นวันนี้ชอบไปทางทรูจิโร่นะครับ อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์นะวันหน้ามีคู่ดีๆรายการดีๆนะคู่มวยน่าสนใจน่าลุ้นน่าเชียร์จะเอามาให้ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝาก กดติดตามให้กันเถอะนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็คงจะต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ